สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถไถเข้ามาใหม่นะครับ เป็นรุ่น L4018 คันนี้เป็นรถไร่นะครับ สภาพเดิมๆ มีอุปกรณ์ใบดันดินหน้าและผานพรวนช้างนะครับ รถ 800 ชั่วโมง สีเดิมๆนะครับ ตัวสีเดิมท่อนคลัตช์ยังไม่เคยเปิดนะครับ เครื่องยนต์เดิม ซีลล้อหน้ายังไม่เคยเปิด คันส่งหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ ยางหน้าหลังยางติดรถนะครับ ห้องโดยสารก็จะเป็นเบาะหนังเดิมครับ สภาพเดิมๆ สติกเกอร์ต่างๆ ชุด control อยู่ในสภาพสมบูรณ์ดีครับ กระทะล้อสีเดิม ท้ายสีเดิมนะครับ ซีลล้อซ้ายขวายังไม่เคยเปลี่ยน ฝาบนยังไม่เคยเปิดนะครับ ห้องโดยสารอีกด้านหนึ่ง ก็ สวยสมบูรณ์ดีครับ ทุกอย่างยังอยู่ในสภาพเดิมๆนะครับ คันนี้ราคา 399,000 บาทนะครับ อุปกรณ์ 2 ชิ้น เครื่องยนต์ติดง่ายนะครับ เครื่องดี ระบบ ไฮดรอลิกหน้าหลังทำงานปกตินะครับ ระบบเกียร์ shuttle 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลัง ทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายไม่หอน ระบบบังคับเลี้ยวซ้ายขวา น้ำหนักปกตินะครับ พวงมาลัยไม่หนัก น้ำหนักเวลาเหยียบคลัตช์เหยียบเบรกปกติครับ สภาพดีนะครับ เป็นรถไร่สภาพเดิมๆ ถ้าสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ